เกาะติดเลือกสวหกเจ็ด
หกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีค่ะ กลับเข้าสู่รายการข่าวยามเช้านะคะ และช่วงนี้ค่ะกับช่วงเกาะติดเลือกสวหกเจ็ดนะคะก็เพิ่งเลือกกันเสร็จสิ้นไปเมื่อเมื่อจะบอกว่าเมื่อเช้ามืดนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เมื่อวานนี้ เมื่อเช้ามืดนี้นะคะ เพราะว่านับกันนานมากจริงๆนะคะ เมื่อวานนี้ตอนแรกได้ยินมาว่าที่ช้าสุดเนี่ยน่าจะประมาณตีสามน่าจะรู้ผลนะคะ
อืม
แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกว่าการนับคะแนนของสายงอที่เป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะ การนับคะแนนเสร็จสิ้นในเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีจะตีห้าแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราเพิ่งรู้ผลกันแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เรื่องของการรู้ผลจริงๆว่าอะไรเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะไปรู้ผลคือวันนี้เนี่ยทางกกตจะมีการออกมาแถลงเรื่องของการเลือกสวปีหกเจ็ดในช่วงบ่าย เวลากี่โมงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรานำรายละเอียดมาให้แน่นอนนะคะ
ค่ะ ภาพรวมเมื่อวานนี้นะคะ ในส่วนของผู้สมัครสวก็เดินทางไปที่อาคาร Impact Forum เมืองทองธานีตั้งแต่เช้า คือบรรยากาศคึกคักนะคะ ขณะที่กกตเอง ท่านประธานกกตค่ะ คุณอิทธิพรบุญประคอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านก็ระบุนะคะว่าภาพรวมการเลือกสวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ยังไม่เจอปัญหา ท่านก็จริงๆมันเป็นเรียกว่าเก็บตกแล้วกันนะน้องส้มคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ท่านก็กำชับเจ้าหน้าที่ใช้ความละเอียดรอบคอบในการอธิบายขั้นตอนการเลือก มีการชี้แจงอย่างละเอียดถ้าหากเกิดปัญหาขึ้นในขั้นตอนแรกในการเลือกสวเลขาธิการกกตก็อธิบายให้ผู้สมัครได้เข้าใจ แล้วก็เริ่มมีการลงคะแนนเลือกนะคะ ซึ่งเริ่มในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที คือตอนแรกท่านก็บอกว่าคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งในรอบแรกนะคะ จากนั้นก็พักทานข้าวกันในช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายก็เลือกรอบที่สอง มีการจับสลากแบ่งสายแจกเอกสารแนะนำตัวเพื่อให้ผู้สมัครได้มีการศึกษาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนั้นก็คาดว่าประมาณสักอ่ะบ่ายสองครึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มการเลือกไขว้รอบที่สอง คาดว่าใช้เวลาไม่นานประมาณท่านก็เป็นการคาดการณ์ทั้งหมดเนาะเมื่อวานนี้ว่าเอ๊ะช่วงรอบที่สองน่าจะไม่เกินสักสองชั่วโมงครึ่ง ก็จะแล้วเสร็จประมาณสักอ่ะเต็มที่ห้าโมงเย็นนะคะจริงๆท่านก็บอกนะเมื่อวานท่านบอกเผื่อไว้เหมือนกันนะ
ค่ะ
อาจจะมีประเด็นเรื่องของรายละเอียดต่างๆ อย่างที่น้องส้มรายงานไปภาพรวม ยี่สิบสะ ยี่สิบ กลุ่มที่เข้าไปก็โอ้โหอ่ะเราตีเป็นเลขกลมๆแล้วกัน เกือบตีห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าจากในการเลือกนะคะ
อืม
มีการเลือกสองรอบด้วยกันอย่างที่เรารู้กันนะคะ
ค่ะ
รอบแรกเลยนะคะ เมื่อตอนเช้าเนี่ยตบเท้ากันเข้ามาค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าคน
อืม ค่ะ
ก็เกือบ สามพัน คนนะคะ ก็จะมาเลือกในกลุ่มตัวเองกันก่อน ให้ได้เหลือเหลือ แปดร้อย คนจากทุกกลุ่มอาชีพ ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ
อืม
ตอนแรกนะคะ จากที่บอกไปนะคะ ว่าคาดว่าจะเสร็จในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีในรอบแรกนะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าล่าช้าจากที่คาดการไว้ค่ะ เพราะว่าบางกลุ่มอาชีพมีผู้ที่ได้คะแนนเท่ากันหลายคน
อืม
จึงต้องทำการจับฉลากแล้วก็ใช้เวลาในระยะหนึ่งเลยนะคะ ในการจับฉลากนั่นเองนะคะ ก็จะได้มา แปดร้อย คนที่เข้าไปเลือกในกลุ่มที่สอง หรือที่เราเเรียกกันว่าเลือกไขว้นั่นเองนะคะในสี่กลุ่มอาชีพด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการเลือกที่ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานเลยนะคะ แล้วก็กว่าจะกลับได้เนี่ย โอ้โห หลายๆท่านเนี่ยกลับไปก่อนนะ กลับกลับไปก่อนตั้งแต่ก่อนที่จะนับคะแนนเสร็จนะ
อืม
หลายๆท่านที่มาเลือกก็ตั้งแต่ตีสามก็กลับแล้ว อาจอาจจะอยู่ดึกอะ
ค่ะ
ดึกนะ
<chuckles>
ท่านก็สวเนาะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ตาม จริงๆ เมื่อวานนี้ทางตำรวจก็แจ้งเจ้าหน้าที่ แจ้งพี่น้องประชาชนนะคะ ว่าให้เลี่ยงเส้นทางที่จะมี การเลือกสวเมื่อวานนี้ ไม่ว่าจะเป็นถนนแจ้งวัฒนะแถบนั้นนะคะ เพราะว่าคนจะไปเยอะนะคะ แต่ว่าอย่างไร เดี๋ยวอย่างไรต้องตามต่อนะคะ เพราะว่าพอ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับผลการนับคะแนนการเลือกระดับประเทศนะคะ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าคณะ ถ้า หากคณะกรรมการเลือกตั้งพิจารณาแล้วนะคะ เห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมก็จะประกาศในวันนั้นแหละนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
สวที่เลือกเข้าไประดับประเทศเนี่ยแบ่งเป็นสองรอบ อย่างที่หลายท่านติดตามก็คือรอบแรกคือการลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันให้ได้ สี่สิบ คนที่มีคะแนนสูงสุด ถ้าเท่ากันให้จับสลาก ส่วนรอบสองหรือรอบตัดสินจะเป็นการลงคะแนนแบบเลือกไขว้แบ่งเป็นสี่สายสายละห้ากลุ่มอาชีพ เลือกผู้ได้รับเลือกขั้นต้นในกลุ่มอื่น ที่อยู่ในสายเดียวกันคัดเลือกให้ได้สิบคนที่มีคะแนนสูงสุด ถ้าคะแนนเท่ากันให้จับสลากนะคะ ซึ่งการเลือกรอบนี้จะทำให้ได้รู้ตัวจริงผู้ที่สมัครสวกลุ่มละสิบคน พอไปรวมแล้ว ยี่สิบ กลุ่มอาชีพก็จะมีผู้ได้รับเลือกสวสองร้อยคน แล้วเขาก็จะสำรองไว้อีกสองร้อยคนนะคะ
สำรองหนึ่งร้อยคน
เอาเข้าไปหนึ่งร้อยคน
อ่า อ่า สำรองหนึ่งร้อยคนค่ะ
นะคะใช่ใช่ขออภัยค่ะ
อ่า อ่า แน่นอนค่ะว่าแม้การเลือกสวจะเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นแล้วนะคะ แต่ว่ากระบวนการที่จะได้มาถึงสวนั้นอาจจะยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องรอประกาศก่อนนะคะ ซึ่งถ้าตามกำหนดการเป็นไปตามกำหนดการนะ
อืม
จะมีการประกาศรับรองสวในวันที่สองกรกฎาคมใกล้แล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าไม่เสร็จสิ้นก็คือมีการ
ค่ะ อืม
เอ่อ จะมีอาจจะมีการรับรองไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครทำผิด
ค่อยสอยนะ
ค่ะค่อยสอยทีหลัง อันนี้เป็นภาษาชาวบ้านนะ
อืม
ก็คือภาษาปากก็คือเดี๋ยวไปสอยทีหลังนะคะโดยกกต.ค่ะจอดำเนินคดีกับผู้สมัครสว
ค่ะ อืม
แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องที่จัดกิจกรรมชี้นำบล็อกโหวตเลือกสว อันเป็นการกระทำผิดกฎหมายค่ะ ถึงแม้การเลือกสวจะเสร็จสิ้นไปแล้วนะ คุณเลือกได้หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้รับเลือกก็ตามนะ แต่ว่าถ้ามีพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายคุณก็จะต้องโดนดำเนินคดีอยู่ดีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โดยตามที่มีปรากฏกระแสข่าวทางสื่อสารมวลชนค่ะ บอกว่ามีบุคกลุ่มบุคคลผู้สมัครสวได้มารวมตัวกันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการ ปทุมธานี แล้วก็จังหวัดอื่นๆ เพื่อจัดกิจกรรมให้ผู้สมัครสวมารวมตัวกันณสถานที่นัดหมาย เพื่อให้ผู้สมัครสวมีการแลกเปลี่ยนคะแนน กำหนดบุคคลในกลุ่มของผู้สมัครสวให้เป็นผู้ทำหน้าที่เลือกบุคคลในกลุ่มต่างๆที่กำหนดให้นะคะ ชี้ไปเลยค่ะว่าอันเนี้ยไปเลือกคนกลุ่มนี้เบอร์นี้ของกลุ่มนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ให้ได้รับเลือกเป็นสว แล้วก็มีการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกสวให้ลงคะแนนหรือว่าไม่ลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครผู้ใดผู้หนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าบล็อกโหวตนะคะ ก็คือเอ่ออาจจะไม่ชอบคนนี้ก็บอกห้ามห้ามไปเลือกคนนี้เป็นต้นนะนะคะ
ค่ะ
ก็ หรือชี้นำให้บุคคลในกลุ่มของผู้สมัครสวเลือกหรือไม่เลือกผู้ใดผู้หนึ่งในกรณีนี้ทั้งหมดเลยนะคะทางกกตก็ได้รับทราบข้อมูลในการจัดกิจกรรมดังกล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะมีข้อมูลมาแล้วล่ะค่ะจึงได้สั่งการให้ชุดการข่าวชุดเคลื่อนที่เร็วผู้ตรวจการเลือกตั้งและพนักงานสืบสวนของทุกจังหวัดลงพื้นที่ไปใช้ในการที่ใช้ในการจัดกิจกรรมตามที่ได้รับแจ้งเบาะแสโดยดำเนินการก่อนที่จะมีการจัดให้มีการเลือกสวระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศนะคะวันนี้มีการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานพร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายแก่ผู้กระทำความผิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าหากผู้ใดมีข้อมูลหรือว่าเบาะแสชี้ชัดว่ามีผู้สมัครสวผู้ใดผู้หนึ่งหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายสามารถแจ้งข้อมูลดังกล่าวมายังกกต.เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะก็แจ้งไปเบอร์นี้เลยค่ะง่ายสุดนะคะหนึ่งสี่สี่สี่คุณผู้ฟังไม่ว่าจะเจอกับเบาะแสการกระทำผิดอะไรต่างๆนานายิ่งมีหลักฐานด้วยจะยิ่งดีมากเลยนะคะแจ้งไปเบอร์นี้เลยค่ะหนึ่งสี่สี่สี่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อสวที่ได้มานั้นจะเป็นสวที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็มี
ค่ะ อืม อืม
เซอร์ไพรส์รอบประเทศสำหรับเรื่องนี้เซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่ามีกลุ่มจังหวัดที่ในในจังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะมีผู้ที่เลือกสวเข้ามาแล้วก็จังหวัดที่มีผู้เข้ามามากที่สุดนะคะก็คือบุรีรัมย์สตูลแล้วก็อยุธยาค่ะชนะผ่านเข้ารอบสุดท้ายมากที่สุดในระดับประเทศเนี่ยจังหวัดละสามสิบแปดคนอันนี้ก็คือตั้งแต่ตอนรอบเลือกไขว้นะส่วนจะรอบที่มาเหลือสองร้อยคนกับสำรองหนึ่งร้อยคนแล้วเนี่ยจะมาจากจังหวัดไหนอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปเรื่องของรายชื่อกับการแถลงในตอนบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ผู้สมัครที่มีชื่อเสียงหลายท่านก็ตกรอบนะคะ
ค่ะ
ก็มีบรรยากาศบางท่านก็ฝากถึง ท่านสวว่าที่สวทั้งหลายที่จะไปทำหน้าที่นะคะ อย่างคุณนิวัฒน์ธำรงบุญส่งไพศาลอดีตรองนายกรัฐมนตรี ท่านก็ฝากสวค่ะ ท่านเป็นผู้ที่ตกรอบเหมือนกันนะคะ แต่ท่านฝากว่าฝากสวทำหน้าที่พัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคม ส่วนจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศชาติได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรอดูหน้าตาสวที่จะออกมาด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศใน ภาพรวมที่เราเก็บตกมาเล่าสู่ฟังนะคะ เกาะติดเลือกสว.
ค่ะ